แล้วครับผมมาต่อใน อี พี สามนะหรือสี่วันหนึ่ง สอง สาม สี่มั้ง Join Discord Server นะครับผมซึ่งเอาจริงแล้วผมน่าจะจอยไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม Discord Server ก็คือไอตัว Starknet เอ้ยเดี๋ยวเอาไม่ใช่นี่หว่า นี่มัน Age of Elgra นี่หว่า ก็คนละอันกันนะครับผม Verify ปกตินะฮะ เอ่อ up like up like อ่าเก้าโอเค up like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  สี่ โอเค เรียบร้อยครับ เราก็จะอยู่ในส่วนนี้นะครับผมซึ่งเอาจริงก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรอกนะในการทำนะครับผม แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าถึงมันจะไม่ยากแต่มันก็ไม่ได้ง่ายอย่างที่เราต้องการขนาดนั้นนะครับผม บอกกันไว้นิดนึง เดี๋ยวเราจะหาว่าง่ายจนเกินไปนะฮะ Starknet Info มีอะไรตามอีกเพียบเลยนะครับผม นี่โอเคเรียบร้อย validate ฮะ Contract Server คือเราจะไม่ทำจน quest มันเสร็จนะครับ เพราะว่าสิ่งที่เราทำตนคือ ไม่ทำ quest จนเสร็จคือมันทำเสร็จไปแล้วในส่วนของการ approve นะครับผมก็เหลือแต่เรารออย่างเดียวนะครับผมว่ามันจะเด้งขึ้นมาให้เมื่อไหร่นะครับผมก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดนึงนะฮะ จริงแล้วก็นานมากแล้วนะ นานจีจีนานสุดๆไปเลยนะฮะ Thailand Travel อันนี้น่าสนใจ อันนี้โอเค validate นะครับผมเหมือนกัน จนเรา เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เราไม่ได้ติดตามเอ็ดการ์ดีกว่า อ่ะ โอเค try อีกทีหนึ่ง ต้องติดตามด้วยนะครับ คือถ้าเราไม่ติดตาม โอ้ยไม่ไม่ใช่วะ ทำไม support ตัวนี้ไม่ได้วะ เฮ้ยแต่มันต้องใช้แฮชแท็กเหรอ Make tweet support Edgar เอ้ย ลืม ลืมไลค์เหรอ ลืมหัวใจ งั้นเหรอ เดี๋ยวนะ ขอ recheck แป๊บหนึ่งนะครับ ซึ่งก็เป็นไปได้นะครับผมว่าเราอาจจะต้อง retweet หลายตัวหน่อย เพื่อกันความผิดพลาดไว้ เยอะแยะมหาศาล เยอะสุดๆไปเลย recheck อีกรอบนะครับผม โอเค คิดว่าน่าจะได้เอ้ยเฮียไม่ได้วะ เฮ้ยมีใครติดตามตัวเองวะ มีที่ไหนบ้างบอกขอให้พ่อ เดี๋ยวนะครับ ขอ recheck ก่อน เอ่อ follow tweet kickstart tweet follow kickstart follow us follow เว็บไซต์เดิม จากนั้นโอเค คลิก validate คลิก approve ที่เป็นเราก็ใช่นี่ ก็ถูกแล้วนี่ เราพลาดอะไรไปหรือเปล่า เหมือนเราพลาดอะไรสักอย่างไป แต่เราไม่รู้มันพลาดอะไร quest อีกทีดิแป๊บนึง Recheck อีกรอบเลยทำอะไรพลาดวะ Error well for request have to is moment checks link live Twitter account identity เอ่อ มีอะไรพลาดแน่ๆ กูต้องมีอะไรพลาดสักอย่าง ซึ่งกูกำลังคิดอยู่ว่ากูพลาดตรงไหน identity ที่เราทำก็คือก็ถูกแล้วนะ identity ที่เราทำนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเราอาจจะพลาดตรงส่วนไหนสักส่วนไป อืม inspect เป็นไปได้ว่าเราจะพลาดส่วนไหนสักส่วนจริงๆ ถ้าเราดูจากส่วนที่น่าจะได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับไม่ได้เลยเนี่ย ผมคิดว่าเราน่าจะมีปัญหาแน่ๆ สักส่วนหนึ่ง ไอ้เหี้ยปัญหาส่วนนั้นคือส่วนไหนวะ เฮ้ย หรือว่าเราต้องเอาตัวเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวนะ เราต้องเจาะเดี๋ยวก่อนนะ เราต้องจอยเซิร์ฟเวอร์ก่อนเหรอ เออเว้ย อ๋อ นี่ไง น่าจะมีปัญหาจริงๆด้วยเว้ย Error Error ได้ยังไง ในเมื่อกูแชร์แล้ว อ๋อหรือว่าเราลืมกดหัวใจ เอากดหัวใจด้วยอ่ะ เดี๋ยว อ่าดูดิได้ไหม กดหัวใจเสร็จ retweet ด้วยอีกรอบไหม <laughs> โอเคไม่ได้จริงด้วย คือถ้ามันไม่ได้จริงนะครับผมเราก็พยายามทำตามขั้นตอนนะครับไม่งั้นมันจะ เสียเวลาพอสมควรเลยนะฮะในการทำงาน เราก็รอนิดนึงนะครับว่ามัน error นะฮะมันทำอะไรไม่ได้นอกจาก มัน error คือมันควรจะต้อง ควรต้องทำได้นะครับผมอ๋อนี่ตอนนี้กำลัง issue ในการ fix อยู่นะฮะ ก็ fix กันยาวๆไป fix กันแบบตะบี้ตะบัน fix กันไปนะฮะ น่าจะเป็น quest สุดรองสุดท้ายแล้วล่ะที่ผมยังทำไม่ได้นะครับผมแล้วก็เหลืออีก quest หนึ่งนะครับยังไงก็ ไม่ยากหรอกนะในการทำงานนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมต้องบอมกดติดตามกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ